ให้ เอฟ ซี นะคะ แล้วก็ทั่วประเทศได้เห็นว่า สวนทุเรียนหรือว่าสวนผลไม้ของจันทบุรีเนี่ยกว่าจะมาเป็นผลไม้ให้กับทุกคนได้กินเนี่ยก็คือมันต้องผ่านอะไรบ้าง ก็มีการถ่ายคลิปเกี่ยวกับการเก็บเกี่ยวผลไม้ ตั้งแต่การดูแลต้นไม้การใส่ปุ๋ยต่างๆค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวยุพินจันทแสงค่ะ ชื่อเล่นชื่อส้มป๊อกค่ะ อายุ ยี่สิบแปด ปีค่ะ อยู่อำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีค่ะ ตอนนี้ก็เป็นศิลปินนักร้องค่ะ อ่า ก็เหมือนกับวัยรุ่นทั่วไปอะค่ะ ที่พอโตขึ้นมาเป็นวัยรุ่นก็อยากจะออกไปตามหาความฝันของตัวเองค่ะ อ่า ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลง อ่า การแสดงต่างๆที่หนูชอบ แต่พอถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเรากลับมาอยู่บ้านเนี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไม สวนเราทำไมมันยังอยู่ที่เดิม ทำไมมันยังไม่ก้าวไปไหนอะไรเงี้ยค่ะ ก็ด้วยความที่หนูอะค่ะ อยู่จันทบุรีมาตั้งแต่เด็กนะคะ แล้วก็ที่บ้านก็ทำสวนทุเรียน มีทุเรียน เงาะมังคุด แล้วก็ลองกองเป็นสวนผสมค่ะ ใช้ความสามารถที่ตัวเองมีก็คือกลับมาพัฒนาสวน อย่างแรกเลยที่ทำง่ายๆเลยก็คือไลฟ์สดขายทุเรียนหน้าสวนค่ะ แล้วก็ถ่ายคลิปคอนเทนต์ต่างๆ ดีค่ะ ผลตอบรับดีมาก ส่วนมากทุเรียนจันทร์เนี่ยจะไปทั่วโลกเลยนะ เพราะว่ายังไงก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะคะ ด้วยสภาพดินน้ำอากาศนะคะ ทุเรียนจันทร์จะเนื้อหอมหวานอร่อย ก็ที่ชวนคุณพ่อมาทำคลิปนะคะ ส่วนมากจะเป็นคลิปร้องเพลงค่ะ เพราะว่าคุณพ่อก็ชอบร้องเพลง คุณพ่อไม่ได้ทำสวนเป็นอย่างเดียวนะ ร้องเพลงได้ด้วย ก็เลยชวนคุณพ่อมาถ่ายคลิป นำเสนอผลไม้ไปด้วยค่ะ ตอนแรกคิดว่า น่าจะไม่มีคนดู แต่พอลงไปแล้วไม่น่าเชื่อค่ะ ผลตอบรับดีมากค่ะ บางคลิปก็คนดูเป็นล้านเลยค่ะ ให้ เอฟ ซี นะคะ แล้วก็ทั่วประเทศได้เห็นว่าสวนทุเรียนหรือว่าสวน ผลไม้ของจันทบุรีเนี่ยกว่าจะมาเป็นผลไม้ให้กับทุกคนได้กินเนี่ยก็คือมันต้องผ่านอะไรบ้าง ก็มีการถ่ายคลิปเกี่ยวกับการเก็บเกี่ยวผลไม้ ตั้งแต่การดูแลต้นไม้ การใส่ปุ๋ยต่างๆค่ะ ตอนที่ทำคอนเทนต์นะคะ ก็ใช้ iPhone ค่ะ เครื่องเดียวเลยค่ะ ก็คือเราสามารถถ่ายณตอนนั้น คิดณตอนนั้น แล้วก็ตัดต่อลงณตอนนั้นได้เลยค่ะ ก็หนูก็จะใช้วิธีการตัดต่อง่ายๆเลยก็คือเราก็จะใส่ความสนุกสนาน ความตลก ความเป็นตัวเราเข้าไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เรากำหนดได้ค่ะว่าอยากให้วิดีโอออกมาเป็นยังไง เราก็ตัดต่อตามที่ชอบเลยค่ะ เวลาส้มป๊อกไปถ่าย เอ็ม วี กับเพื่อนๆ พี่ๆ ในกองถ่ายนะคะ ก็ จะมีคำแนะนำมาบอกว่า เอ๊ะทำไมส้มป๊อกไม่ลองแบบว่าใช้ iPhone น่ะในการถ่ายทำ เอ็ม วี เอง ซึ่งมันสามารถแบบว่าตัดต่อเองลงเองได้เลยอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งมันก็ทำได้เหมือนกัน แล้วก็เลยลองอัดเพลงนะคะ อัดเพลงแล้วทีนี้ก็ไปถ่ายโดยการใช้ iPhone เครื่องเดียวเนี่ยค่ะ พอเอามาตกแต่งเอามาอะไรแล้วเฮ้ยมันได้ มันมันชัดค่ะ มันชัดแล้วมันก็สวยมาก ซึ่งมันสามารถทำได้ง่ายเลยค่ะ เราเองก็ทำได้ จังหวัดจันทบุรีนะคะ ก็มีอะไรที่น่าสนใจมากมายเลยนะคะ บางคนอาจจะมองว่าจังหวัดจันทบุรีเป็นจังหวัดที่เล็กๆ แต่สำหรับหนูนะคะ เป็นจังหวัดที่กว้างแล้วก็น่าค้นหามากๆค่ะ ไม่ว่าจะมี น้ำตกทะเลภูเขาวัฒนธรรม แล้วก็เครื่องประดับผลไม้ต่างๆ เชื่อว่าถ้าทุกคนนะคะได้มาสัมผัสแล้วก็ได้มาค้นหานะคะ รับรองว่าทุกคนจะหลงรักจันทบุรีเหมือนที่หนูรักค่ะ ก็แนะนำให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าไปซื้อ iPhone ที่ Advice ได้เลยนะคะ จะได้รับคำแนะนำจากพี่ๆนะคะ พนักงานอย่างดีเลยค่ะ เพราะว่าส้มป๊อกก็ได้เข้าไปร่วมกิจกรรมมากมาย แล้วก็ทำให้ได้เรียนรู้อะไรมากขึ้นเยอะเลยค่ะ เพื่อนฉันคือแอดไว